ในวันที่เต็มไปด้วยความเศร้าสลดประเทศไทยได้รับข่าวสารที่ทำให้หัวใจของประชาชนตกเป็นเศษเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขึ้นสวรรค์แต่ความเคารพและความรักจากทั่วโลกก็ไม่เคยหยุดยั้งและนี่คือจุดที่ทำให้คนใจร้อน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรกอนดานพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกได้เสด็จพระราชดำเนินมาถึงพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังเพื่อทรงวางพวงมาลาและถวายราชสักการะหน ห้าพระโกศพระมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยเพื่อถวายความอาลัยในพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่นี่ไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางเจ้าหน้าที่แต่เป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างพระราชวงศ์ไทยกับราชวงศ์ภูฏานซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีได้ทรงเคารพรักและเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อย่างลึกซึ้งความผูกพันที่แท้จริงนี้ไม่ได้หยุดที่แค่พระราชวงศ์แต่ยื่นออกไปถึงประชาชนทั้งสองประเทศที่ต่างเคารพรักและรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ทั้งสองและนี่คือส่วนที่ทำให้คนใจร้อนอีก ในช่วงค่ำของวันนี้สมเด็จพระราชาธิบดีจะทรงเข้าร่วมพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดคำถามที่น่าสนใจคือว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระราชวงศ์ไทยกับราชวงศ์ภูฏานจะไปไกลถึงใดในอนาคตและว่าประชาชนทั้งสองประเทศจะมีบทบาทอย่างไรในการรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งนี้ต่อไปขอให้ทุกคนร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็น ในในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้